กาแฟเฟอร์รี่คอฟฟี่ เพื่อสุขภาพดี พร้อมคุณประโยชน์ ในการดูแลรูปร่างทุกวัน สรรพคุณกาแฟเฟอร์รี่คอฟฟี่ กาแฟสำเร็จรูปเฟอร์รี่คอฟฟี่ คัดสรรเมล็ดกาแฟพันธุ์อาราบิก้าชั้นดี พร้อมด้วยคุณประโยชน์ กลิ่นหอม อร่อยกลมกล่อม อะเซโรลาเชอร์รี่ ผลไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในหมู่เกาะเขตร้อนแถบทะเล โกจิเบอร์รี่ มีวิตามิน A บี หนึ่ง บี สอง และ C สูง มีกรดอะมิโน สิบแปด ตัว ซึ่งในจำนวนนี้มี แปด ตัวที่ร่างกายขาดไม่ได้ บำรุงสายตา ช่วยกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวให้ทำงานดีขึ้น สารสกัดจากถั่วขาว ลดการสะสมของไขมันในร่างกาย ทำให้ไขมันเก่าถูกเผาผลาญ คอลลาเจน บำรุงผิวพรรณให้แลดูสวยงาม กระชับผิว ป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัย และช่วยให้ผิวอุ้มน้ำได้ดี ใยอาหาร ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี และช่วยให้อิ่มอาหารเร็วขึ้น ยังสามารถดักจับไขมันได้ด้วย แอลคาร์นิทีน เป็นกรดอะมิโน มีหน้าที่เข้าไปเผาผลาญไขมันเล็กๆ ภายในเซลล์ ทำให้ไขมันเปลี่ยนเป็นพลังงาน เสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ ทำให้รูปร่างกระชับได้สัดส่วน แอลกลูตาไทโอน ช่วยลดริ้วรอยจุดด่างดำ ป้องกันสิว และรอยดำจากสิว ช่วยเสริมระบบคุ้มครองร่างกาย ปกป้องร่างกายจากอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมฤทธิ์การทำงานของตับในการกำจัดสารพิษ แอลอาร์จินีน ส่งผลให้อวัยวะต่างๆ สามารถรับออกซิเจนจากเลือดได้มากขึ้น เห็ดหลินจือช่วยขับพิษ สารปนเปื้อนในร่างกาย และบำรุงหัวใจ ลดคอเลสเตอรอล ซูคราโลส เป็นสารทดแทนความหวานจากธรรมชาติ ไม่ขมติดลิ้น ไม่ทำให้ฟันผุ ไม่เป็นสารก่อให้เกิดมะเร็ง เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน และมีความปลอดภัยสูง โครเมียมพิโคลิเนต เพิ่มประสิทธิภาพการเผาผลาญไขมัน เสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อแทนที่ไขมัน ทำให้รูปร่างกระชับ ไร้ไขมันส่วนเกิน สารสกัดจากเมล็ดองุ่น มีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดี ช่วยลดความผิดปกติของหลอดเลือดและเส้นเลือดฝอย เส้นเลือดขอด ลดปัญหาเส้นเลือดฝอยขบเปราะ แคลเซียม เป็นสารอาหารที่มีความสำคัญ ช่วยเสริมสร้างมวลกระดูกให้แข็งแรงขึ้น แมกนีเซียม เป็นสารองค์ประกอบสำคัญของร่างกายที่ทำงานแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อจะสังเคราะห์โปรตีนในร่างกายเปลี่ยนเป็นโคเอนไซม์ที่สำคัญที่สุดชนิดหนึ่งในร่างกาย สารสกัดจากกระบองเพชร ทำหน้าที่ดักจับไขมันจากอาหารโดยตรง ทำให้ไขมันไม่ถูกดูดซึมเข้าไปในร่างกาย โสมสกัด โสมเป็นยาอายุวัฒนะ เป็นยาอมตะหรือยามหัศจรรย์ต่อเนื่องกันเป็นเวลาช้านาน มีคุณสมบัติในการปรับสมดุลของร่างกายได้เป็นอย่างดี ครีมเทียมที่สกัดจากถั่วเหลือง มีคุณภาพดี และมีคุณค่าของโปรตีนสูง วิธีรับประทาน รับประทานวันละหนึ่งซอง ฉีกกาแฟหนึ่งซอง เทผสม ลงในน้ำธรรมดา หกสิบถึงเจ็ดสิบ มิลลิลิตร หรือประมาณครึ่งแก้ว ใช้ช้อนคนให้ละลาย